กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุขทุกคนโซมองโซบอนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ <coughs> มาเฮ็ดกินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะมี แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องแกงหน่อไม้ หน่อไม้ก็มาแต่บ้านเฮาบ่ได้พี่น้องมาแต่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะมาแต่ ฝั่งลาวเฮาเนาะ มีญาติลงมาเพิ่น ลงมาก็เลยอั่นเอื้อยพี่อ้ายเนาะ เพิ่นผากหน่อไม้มาให้กินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไป ติดตามชมกันเลยมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไหล แซ่บพี่น้อง แล้วก็ใส่นี่ผัก แล้วก็มีเห็ดปวกเพิ่นหนึ่งไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มองเห็นอยู่เห็ดกินก็ประมาณนี้นะพี่น้อง รอติดตามชมพี่น้องเอ้ย สิใช้ผักคะ
เต็มจังซี่เด้อเออเอาลงอีก เออจังซั่นแหละ แกงหน่อไม้
ใส่เห็ดแล้วบ่
เนาะ
สาธุพี่น้อง ไปแต่แซ่บหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้องเด้อแกงหน่อไม้ไล่เด้อมื้อนี้เด้อ หน่อไม้ไล่บ้านเฮาเพิ่นพากมาแต่บ้าน
รสชาติ
เต็มหม้อเลยพี่น้องเด้อ ไปใส่
ออกบ้านเฮา
นี่เห็ดปวกเห็นบ่พี่น้อง ใส่ไปเลย นี่ ครับ นี่เป็นยังไงพี่น้อง นี่ล่ะ ป๊าด แซ่บบ่แซ่บบ่บาดนี้แซ่บบ่ ย่านางก็มาแต่บ้านเฮาเลยพี่น้องสดๆเลย เพื่อเพิ่นฝากมาให้ หน่อไม้ไล่
ปิดปิดตัวไหนกัน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มีแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดปวก เห็ดปวกกะเอื้อยผากมาจาก บ้าน แต่ได้ก็มากินข้าวกินน้ำน้ำบ่าวอุดรเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะ มื้อนี้กินกับข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อสวยข้าวเจ้าบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีผัก ถั่วพู จริงถ้าบ้านเฮามันจะกินกับ กินกับผักแหวนเนาะผักแหวนผักบุ้งพวกนี้ แกงหน่อไม้สิเข้าท่า มา ต้องช่างซ่าเสียเวลาลงมือกันเลยพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้นี่ กินกับข้าวเจ้านี่แซ่บ ข้าวเจ้าก็คือข้าวสวยอะไรพี่น้อง มาเด้อเพราะว่าจะเป็น ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะมากินข้าว แลงนำบ่าวอุดรเด้อ หน่อไม้เพิ่นผากมาแต่บ้านพี่น้อง มาจากสปปลาวและหน่อไม้ไหล มา แซ่บๆ อืมแกงใช้เห็ดปวก เห็ดปวกเนาะ มาเด้อมาเด้อ กูสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเลย อืม ครับ น้ำเดี๋ยวนางกับมาแต่บ้าน มันกินคนขนาด อืมขาเห็ดปวกของใหญ่ เห็ดปวกกับข้าวหนึ่งมาแล้วพี่น้อง มันมันคือเฮาแบบ ใส่แบบสดๆพี่น้อง อันนี้ ประดับความงาม <laughs> ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง สีสันให้มันงามพี่น้อง ลูกโดด จวดจัดนี่ครับ ครับ หน่อไม้ไหลหากินยากครับพี่น้อง ในหน้า ฝนตกนะที่ไม่ที่ไม่กินในหน้านะ สองสามกอเพิ่นพี่น้อง ซ้ำที่กิน หน่อไม้ไหล ยอดมีแต่ยอดใหญ่ๆ เห็ดปวก กับกำลังห่อนๆแล้วนะผม ตัวนี้เห็ดละโงก เห็ดละโงก อืม เผ็ดพี่น้องเลย บ่แม่นเผ็ดฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าพิษพี่น้อง <laughs> ปีหนึ่งได้กินเท่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก จังหน่อยนี่ก็เอาอีกแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำแกง เพิ่นพามากจะเป็นโลนะปวก เป็นโลเลย หนึ่งมาเรียบร้อย หนึ่งแล้วก็ใช้ช่องฟิตพี่น้องอ่ะ กินได้ดนอยู่ อันนี้ก็ เขามาฮอด เมื่อวานนี่ ก็เลยไปเอาอยู่ลาดพร้าว หลานเพิ่นลงมา ลาดพร้าวซอยร้อยสิบสองพวกพี่น้อง ลาดพร้าวสองร้อยสิบสอง บัตรเปล่าเองเนาะ ยางวินมอเตอร์ไซค์ไป อ้าตัวไป เอาบ่ มีพี่น้องเห็ดปวกจะเบิ่งขา ขาเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ จะไปเก็บดิเนาะ ไปย่ำใดก็บ่ค่อบ่เคยได้นำเขาจ้าเธอเป็น แต่ว่าไปเห็นแบบเป็นหมู่เป็นหมู่นะพี่น้อง บ่เคยได้จ้าเธอ ไปหาเห็ดนำเขา เขานี่เต็มกระตา เจ้าของนี่ได้ดูสองสามดอก คนหากินประมาณ ช่วงมันออกใหม่ๆนี่โอ้โลหนึ่งนี่ สามสี่ร้อยไปน้อง เห็ดปวกนะ ดอกแบบจุ่มๆจุ่มๆเลย หลายๆก็หนึ่งพี่น้อง หนึ่งก็แซ่บเลย สุดยอดเลยเห็ดปวก แกงหน่อไม้ไหลมันแซ่บ พี่น้องเอ้ยจุ่มๆ จุ่มๆเลยพี่น้อง สดๆ อาจจะไปหาพี่น้องซ่ากัน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ไปหาพี่น้องอยู่ ยอดนะ ผักกะแยงกับมาแต่บ้าน ผักกะแยงแห้งพี่น้อง รสชาติมันกำลังดี อืม กินปลาคอนะ ช่วงนี้ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ จากสปปลาวก็เข้ามากรุงเทพก็เข้ามาได้เด้ ปกติแล้วพี่น้อง พี่น้องฟองไปกันลงมากอะ แกงแบบเต้นหมอนะ ใส่มือด้วยพี่น้อง หมดเลย อิ่มพอดี เอาพอดีสองจานพอดีพี่น้องพี่น้องเอ้ย มันแซ่บจ้ะ หมดพอดีไปนะ เอาคลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้กล่าว ว่าให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสุหมองสบอนเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้อง